สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อขุดคุยแนวคิดที่น่าสนใจมากจากวิดีโอสร้างแรงบันดาลใจตัวหนึ่ง ซึ่งเจาะไปที่ประเด็นสำคัญเลยครับว่า อะไรคือพลังขับเคลื่อนเบื้องหลังความสำเร็จที่เอ่อยั่งยืนจริง ๆ เขาบอกว่าไม่ใช่โชค ไม่ใช่พรสวรรค์ หรือแม้แต่แรงบันดาลใจที่แบบว่ามามาหายหายๆนะครับ แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่าวินัยครับ คือวิดีโอนี้เขาเสนอว่าวินัยเนี่ยเป็นเหมือนกลไกเงียบๆที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง มันคือความสามารถในการลงมือทำสิ่งที่เอ่อจำเป็นต้องทำแม้ในวันที่เราไม่ได้รู้สึกอยากทำเลยก็ตาม วันนี้เราเลยจะมาลองทำความเข้าใจกันครับว่าทำไมวินัยถึงสำคัญกว่าแรงบันดาลใจอย่างที่วิดีโอนี้ว่าไว้นะครับ แล้วเราจะสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาได้ยังไง เอาละครับ มาเริ่มแกะไอเดียหลักกันเลย จุดที่ผมว่าแบบน่าสนใจมากๆ คือวิดีโอนี้เขาค่อนข้างฟันธงเลยนะครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยเขารู้ความลับนี้ดี คือเขาไม่ได้รอให้ feel หรือแบบมีอารมณ์อยากทำก่อน ถึงจะลงมือทำ
ใช่ค่ะ คือไม่ได้รอแรงบันดาลใจว่างั้นเถอะ
ครับผม แต่พวกเขาฝึกฝนวินัยให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปเลย
ค่ะ แล้วมุมมองที่เอ่อโดดเด่นมาก ๆ ในวิดีโอนี้เลยนะคะ คือการมองวินัยว่าไม่ใช่กรอบที่มาจำกัดอิสรภาพของเรา หรือแบบว่าบังคับให้เราปฏิเสธความสุขอะไรแบบนั้นนะคะ
อ๋อ ครับ
แต่มันเหมือนเป็นเข็มทิศนำทางมากกว่าค่ะ
เข็มทิศ อืม น่าสนใจนะครับ
ค่ะ เข็มทิศที่ช่วยให้เราไม่หลงทางไปกับสิ่งเร้าภายนอก หรือความเคยชินเดิมๆที่อาจจะดึงเราออกจากเป้าหมายระยะยาวที่เราตั้งไว้นะคะ
เช่นพวกโซเชียลมีเดียอะไรแบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ หรือการผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ อะไรทำนองนั้น วินัยเนี่ยจะช่วยให้เรากลับมาโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ค่ะ
ประเด็นเรื่องเข็มทิศนี่น่าสนใจนะครับ แต่แบบมันก็ทำให้ผมสงสัยเหมือนกันว่า ในทางปฏิบัติจริง ๆ คนส่วนใหญ่มักจะรอแรงบันดาลใจไม่ใช่เหรอครับ เหมือนรอให้มีอารมณ์ก่อนอะไรแบบนี้
อืม ใช่ค่ะ
วิดีโอนี้เขาเปรียบเทียบความต่างของสองสิ่งนี้ไว้อย่างไรบ้างครับ
ที่บอกว่าแรงบันดาลใจเหมือนลมพัดผ่านมาแล้วก็ไป แต่วินัยอยู่กับเราทุกวัน เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือวิดีโออธิบายว่า แรงบันดาลใจเนี่ยอาจจะเป็นตัวจุดประกายที่ดีมากๆเลยนะคะทำให้เราอยากเริ่มทำอะไรใหม่ ๆ เหมือนพลุไฟที่แบบสว่างวาบขึ้นมา
ครับ สวยงามแต่แป๊บเดียว
ใช่ค่ะ พอแสงนั้นดับไป สิ่งที่จะขับเคลื่อนเราต่อไปได้จริง ๆ ก็คือวินัยนี่แหละค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันธรรมดาธรรมดาที่อาจจะน่าเบื่อหน่าย วันที่เราเอ่อรู้สึกเหนื่อย ท้อหรือยังมองไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลย
อืม วันที่ยากๆนะครับ
ใช่ค่ะ ความสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่ได้สร้างขึ้นจากช่วงเวลาที่แบบตื่นเต้นเร้าใจนะคะ แต่มันก่อตัวขึ้นจากการลงมือทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ วินัยก็คือการสร้างนิสัยที่ดีทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆ ก่ออิฐทีละก้อน จนกลายเป็นกำแพงที่แข็งแรง มั่นคงขึ้นมาค่ะ
อ๋อ พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ นึกถึงเอ่อนักกีฬา ที่ต้องตื่นมาซ้อมตั้งแต่เช้ามืด ไม่ว่าคืนก่อนจะนอนดึกแค่ไหน
ใช่เลยค่ะ
หรือนักเขียนที่ต้องนั่งจ้องหน้าจอแก้ไขประโยค ซ้ำไปซ้ำมาเป็นชั่วโมงชั่วโมง แม้จะไม่มีไอเดียใหม่ ๆ เข้ามาเลย
อืม
คือเขาไม่ได้รู้สึกอยากทำสิ่งเหล่านี้ทุกวันแน่
ไม่มีทางเลยค่ะ
ๆ ครับ แต่วินัยคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาเลือกที่จะทำต่อไป นี่คือการเลือกวินัย แทนที่จะเลือกความสบายชั่วคราว ซึ่งฟังดูง่าย แต่ทำจริงนี่ อืม ท้าทายมากนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และการเลือกแบบนี้นะคะ วิดีโอเชื่อมโยงไปถึงรากฐานที่ลึกซึ้งกว่านั้นนี่ค่ะ นั่นคือการสร้างความเคารพในตนเอง หรือ self respect
ความเคารพในตัวเองเกี่ยวกันยังไงครับ
คือวิดีโอมองว่าการมีวินัยเนี่ยคือการแสดงออกถึงความเคารพตัวเองในระดับสูงสุดเลยค่ะ มันเหมือนการที่เรากำลังบอกตัวเองว่า เราเชื่อมั่นในศักยภาพและอนาคตของตัวเองมากพอที่จะลงทุน ลงแรงทำในสิ่งที่จำเป็น
อ๋อ แม้ว่ามันจะยากหรือไม่สนุกก็ตาม
ใช่ค่ะ แม้ว่าณตอนนั้นเราจะไม่อยากทำเลยก็ตาม มันไม่ใช่การลงโทษตัวเองนะคะ แต่การดูแลปกป้องแล้วก็ให้เกียรติเป้าหมายระยะยาวที่เราตั้งใจไว้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ มันเหมือนการรักษาคำสัญญาที่เราให้ไว้กับเอ่อตัวเองในอนาคตสินะครับ
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย
สรุปไม่ว่าจากมุมมองของวิดีโอนี้เนี่ย วินัยจึงไม่ใช่เรื่องของการรอให้รู้สึกพร้อมหรือมีอารมณ์ เพราะความรู้สึกเหล่านั้นมันเอ่อไม่แน่นอน ควบคุมไม่ได้
ค่ะ มามาหายหาย
ครับ แต่การตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะลงมือทำอย่างต่อเนื่องทำซ้ำๆจนมันกลายเป็นธรรมชาติ เป็นส่วนหนึ่งของตัวตนไปเลย และท้ายที่สุดมันคือสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ที่แท้จริงขึ้นมา ไม่ใช่แค่ความคิดฝันลอยๆนะครับ
มีอีกประเด็นหนึ่งที่วิดีโอนี้ทิ้งท้ายไว้นะคะ ซึ่งดิฉันว่าแบบทรงพลังมากๆเลย คือการตั้งคำถามกลับมาที่เราเองค่ะ ว่าเราเต็มใจที่จะจ่ายราคาของความสำเร็จ หรือเป้าหมายที่เราต้องการจริง ๆ ด้วยการฝึกฝนวินัยหรือไม่
อืม จ่ายราคา
ค่ะ เรากล้าพอที่จะเลือกเส้นทางแห่งความก้าวหน้า ที่อาจจะต้องแลกมาด้วยความพยายาม หรือความรู้สึกอึดอัดในตอนแรก แทนที่จะเลือกอยู่ในพื้นที่สบายๆที่คุ้นเคยหรือเปล่าคะ
โอ้โห เป็นคำถามที่ชวนให้หยุดคิดเลยนะครับ และก็น่าจะเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยสำหรับผู้ฟังทุกท่าน ได้ลองนำไปเอ่อสำรวจตัวเองดู ว่ามีเรื่องไหนในชีวิตตอนนี้ที่ลึกๆแล้วเรารู้ว่ามันสำคัญนะ แล้วก็ควรจะต้องลงมือทำได้แล้ว แต่เราก็ยังแบบผัดผ่อนมันออกไปเรื่อยๆ
อืม รออารมณ์ รอแรงบันดาลใจ
ใช่ครับ เพราะมัวแต่รอแรงบันดาลใจหรืออารมณ์ดีๆ ให้มาถึงก่อน แล้วถ้าลองเปลี่ยนจากการรอคอยมาเป็นการใช้วินัย บังคับตัวเองให้ลงมือทำดูบ้าง แม้จะเล็กน้อยก็ตามนะครับ อะไรมันจะเปลี่ยนไปได้บ้าง นี่คงเป็นโจทย์ที่เราอยากฝากให้ไปขบคิดกันต่อครับผม